ทุกคนหลังจากรอบที่แล้วนะคะ เราเปลี่ยนน้องไลลามาใส่น้องตัวน้องเบบี้ทรีแล้วใช่ไหมคะ น่ารักมากแบบนี้เลย แต่เราก็ยังไม่ลดละความพยายามนะคะ ก็พยายามที่จะใส่หน้าเบบี้ทรีมาการองใส่ตัวไลลาให้ได้เลย เราก็ทำการตัดตัวล็อกอะค่ะตัวล็อกนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะใส่ให้ได้ มาดูนะจะใส่ได้หรือเปล่า เราก็พยายามใส่ซึ่งมันจะไม่พอดีกับถาดที่อยู่ข้างในอะที่ว่ารองหน้าของน้องอะแต่ก็พอถูถ่ายไปได้นะ มันก็จะเป็นหน้าก็ใส่ได้นิดหน่อย ก็คือจะเป็นหน้าแบบยื่นๆออกมาเหมือนน้องบิลลี่อะค่ะเนี่ยก็ถือว่าสานฝันนะมันก็น่ารักดี แต่ถ้าอยากได้จริงๆก็คือต้องเลาะถาดเบบี้ทรีมาการองมาใส่ในตัวของไลลานะ จะเข้าล็อกพอดีเลย แต่เราไม่ถนัดการเย็บอะเราก็เลยลองแบบนี้ง่ายๆนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยน่ารักมาก สานฝันเวอร์ น่ารักแบบนี้เลยจ้า ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าใครถนัดการเย็บก็คือต้องเลาะถาดไอตัวล็อกหน้าที่มันอยู่ในตัวของตุ๊กตามาเปลี่ยนกันนะคะ ก็จะพอดีเลย